นี่เป็นเสาอโศกนะครับเป็น สถานที่ที่พระเจ้าอโศกมหาราชได้ปักเสาไว้ที่เมืองพาราณสี เพื่อยืนยันว่าสถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ พุทธองค์ได้มาแล้วก็มาแสดงธรรม เสานี้ก็จะมี สิงห์สี่ตัวนะครับบนเสา แต่ว่าทุกวันนี้ก็ ไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ก็เป็นสัญลักษณ์ของการที่พระองค์นั้นส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนา ตามทิศต่างๆ แล้วก็มีอักษรพรหมีที่จารึกไว้ว่า ห้าม ทำลายสงฆ์ให้แตกกัน ถ้าใครทำลายสงฆ์ให้แตกกันก็ให้ขับไล่บุคคลนั้นออกไป อันนี้ก็คืออ่า สิ่งที่พระเจ้าโศกมหาราชเขียนไว้ใน ที่ตรงเสานี้นะครับ แล้วก็ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ อินเดียได้รับเอกราชก็จึงได้ พิจารณาทางโลกสภาหรือว่าสภาอินเดียก็ได้พิจารณาว่าจะทำยังไงจะ ทำสัญลักษณ์อะไรที่ใส่ในธงชาติ ก็จึงได้เห็นว่าพระพุทธศาสนานั้นเป็นศาสนาที่ไม่เบียดเบียนใคร เป็นหลักธรรมะที่ พัฒนาทางด้านตัวเองและก็พัฒนาทางด้านจิตใจ ก็ทำให้ ทางสภาอินเดียนั้นได้อนุมัตินะครับแล้วก็นำธรรมจักร ไปไว้ในธงชาติอินเดีย ฉะนั้นก็ถือว่า เป็นหลักสำคัญที่ พระพุทธศาสนา เป็นหลักสำคัญใน ชาวโลกที่ต้องปฏิบัติตามหลักศีลห้านะครับ ฉะนั้นถ้าเราอยู่ใน โลกใบนี้ถ้าเราอยู่ในหลักศีลห้า ดำเนินวิถีชีวิตตามสัมมาทิฏฐิ ความดำริชอบสัมมาสังกัปปะความ คิดชอบสัมมาวาจาวาจาชอบสัมมากัมมันตะการงานชอบสัมมาวายามะพยายามชอบสัมมา อาชีวะเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายามะพยายามชอบสัมมาสติระลึกชอบสัมมาสมาธิตั้งมั่นชอบ เมื่อเราปฏิบัติตัวอย่างนี้ก็จะทำให้ เป็นวิถีชีวิตเป็นมนุษย์ที่ สมบูรณ์ฉะนั้นเป็นสิ่งที่ สำคัญที่เราควรที่จะศึกษา